โพชังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยะปิติปัสสติโพชังคาจตถาปเรสมาทุเปขโพชังคาสเตเตสาพทาสีนามุนินาสัมมทาคาตาภาวิตาภหุลิกตาสังวัตันติอภิญญายานิพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวะเจนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกตตเทสยิเตจะตังอภินันทิตวาโรคาโมจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวะเจนะโสธาธรรมราชาปิเคลันเยนาภิปิลิโตจุนทาเทเรนะตันเยวพนาเปตวานาสาธาระสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิธานาโสเอเตนะสัจวะเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาตินนันนัมปิมเหสินังมาคาหตกิเลสาวปตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวะเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา โพชังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสติโพชังคาจตถาปเรขโพชังคาสเตเตสาพทาสีนามุนินาสัมวาเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกสมิงสมเยนาโถโมคัลลา
โตโพธิ
นันจกาสปังคิลาตเทสยเตจตัง
วัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิ
อภินันทิตวาโรคา
ชยันตุชยมังคะเรราชปัลลังเก
โมจิงสุตังคะเน
ปตวิปุเรสีเสสพุทธานัง
เอเตนะสัจวะเชนะโสทิเต
อาคัปปโตปโมทติสุนัขปทกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทกินังปทกินังมโนกัมมังปณิติเตปทกินังทักขินานิคัตวานาลปันตถี
โห นาภิปิลิโต จุนทาเท เรนะตันเยวปนาเปตวานาสาธาระ
ปทกิเนยันโตชยตุ
สัมโม สิธานาโส
ชยมัง
เอเต
อปราจิตปัลลังเก
จวาเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธา
วิโภกเร เทสพุทธานังอาคัปปโตปโมทติ
นามปิมเหสินางมาคาหตกิเลสาวปัตตานุปติธรรมตาเอเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทา คัลลานันจกัสสปังคิลาเนทุขิเตทิสวาโพชังเคสัตเทสยิเตนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเคลันเยนาภิปีลิโตจุนทาเทเรนะตันเยวปนาเปตวานาสาธาระสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหะวุธาสิธานาโสเหเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธา มเหสินางมาคาหตกิเลสาวปัตตานุปติธรรมตสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจัสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมัง ปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานลภตาเถปทาคิเนชยันโตโพธิยามูเลสักยานะนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยะสุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวะอปราชิตปลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินะกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินา
ติดทางสายฆราวาสตัวนะ เออ
นลพันตาเถปทาคิเนชยันโตโพธิยามูเลสักยานะนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตาสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตัง สุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินา นิกตวานลพันตาเถปทาคิเนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังวตาสัพพทังคา
สาธุดีจังเลย ครับ
ภาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเต
เตรียม ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พระสงฆ์ เรานิมนต์เจ็ดรูปเพราะว่า สวดโพชฌงค์เจ็ด แล้วก็วันที่เจ็ด ปีนี้เป็นปีที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราช มีอายุ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปี เราก็ได้สร้างพระวิหารขึ้นที่วัดแสงสว่าง ตำบล บ้านใหม่ชัยมงคล อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย เสร็จเรียบร้อยแล้ว และก็ได้ มี ศรัทธา สาธุชนทั้งหลายได้ร่วมสร้างพระวิหาร เสร็จแล้ว ทั้งทางทางกรุงเทพมหานครและทางสุโขทัย ได้ร่วมใจกัน ต่อมาก็ปรารภ สร้าง พระบรมรูป พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเพื่อประดิษฐานในพระวิหารนั้น โดยที่เราเรียกชื่อพระวิหารนั้นว่า พระวิหาร พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ให้เป็นที่ระลึก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปี ในปีนี้ ซึ่ง เจ้าภาพหลักที่ สร้างพระวิหาร ก็คือ คุณโยม ปราภัยปราสาททองโอสถ และคณะญาติญาติทั้งหลาย ลูกหลาน ส่วนรูปเหมือน ของพ่อขุนรามคำแหงพระบรมรูปนี้ คุณแม่วิภาดาชเวงชัยยงพร้อมด้วยลูกหลาน ญาติมิตรบริวาร ได้มา ร่วมใจกัน สร้าง ให้สำเร็จ ซึ่งจะนำไปประดิษฐานในวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือวันที่ เจ็ด เดือนมิถุนายนจากทางจันทรคติ ก็จะเป็นเดือน เจ็ด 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 ก็เลย ถือฤกษ์ เจ็ดโมง สามสิบเจ็ดนาที ในการ เททองหล่อพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เสร็จสิ้น เวลา เจ็ดโมงสี่สิบเจ็ดนาที ก็คือเป็นตัวเลขธรรมดาธรรมดา เอาไว้พูดไว้คุยธรรมดาเฉยๆ ความศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ที่จิตของเรา พระสงฆ์ก็ได้ เจริญพระพุทธมนต์บทพิเศษที่เรียกกันว่าโพชฌงค์เจ็ด เจ็ดรอบพอดี ฉะนั้น ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาร่วมพิธีในวันนี้ ถือว่า เป็น ผู้มี ส่วนแห่งบุญที่
เดี๋ยวท่านช่วยประกาศเจ้าภาพ
ส่วนแห่งบุญที่
ไม่ต้อง
ได้มีโอกาส มาร่วมบุญในครั้งนี้ เป็นลูกเป็นหลานพ่อขุนรามคำแหงเช่นเดียวกัน
ไม่เป็นไร
อาตมาภาพขออนุโมทนาบุญญาติโยมทุกท่าน
ยืนรอดู
งานเราจะไปจบวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะ เราค่อยขึ้นไปอีกทีหนึ่งที่สุโขทัย วันนี้ก็ เป็นอันว่าเราได้ประกอบพิธีอย่างสมบูรณ์แล้ว
รอเดี๋ยว รอให้ประกาศเจ้าภาพ
อาตมาภาพขอเชิญ คุณแม่วิภาดา คุณหญิงพรทิพย์ เจ้าเอี้ยง นะฮะ มา แล้วก็มาถวายผ้าไตร เอาไป
ถ้ามี
พี่สมศักดิ์ชลาชน
บอกนะ
พี่สมศักดิ์ แล้วก็ วราพร
ข้าราชการพวกสิ่ง
หัวเส้งหง อ่ามาหัวเส้งหงมาแล้วก็ตัวแทนคุณลูกแก้วนะอาจารย์
เอามาเลย
หมู
โอเค
อ่ามาไหวไหมเดินไหวไหมเดินนะคุณลูกแก้วคุณลูกแก้วเลือก
คุณแดงก็
มาเลยเจ้าเอี้ยง
คุณแดงอะไรกอกอแสงเรืองเนี่ยนะครับ
กอแสงเรืองคุณแดง <laughs> มามาหลายคนได้ช่วยกัน มาทั้งหมดนั่นแหละมาลุกขึ้นมาเลยวางกระเป๋าก่อนอืม อืม พอดีแหละอ่าคุณแม่
พระกระเช พอพอครับผม เรียงเลยให้ครบเก้าองค์นะคะ
อืม เดี๋ยวหน้ายืนอ่าสาธ
ยกไปุยกยกไป ระวังสายไฟ ยกไปยกไป
อ่า อ่าสาธุอ่าผ้าจีวรรับเลยครับท่าน อ่า อ่ามีขนมด้วยอ่า อ่ามีหนังสือ ลูกเนนอืม อ่า อ่า คุณแม่ อ่ากลับไปลูก อืม อ้าวโยมมารับจากมือของพระด้วย นี่แหละเห็นไหมลาภสักการะมันล้นแล้ว นี่ลาภสักการะล้นมือแล้ว ลูกศิษย์ไม่ เดี๋ยวให้พระอาจารย์รับพร อุทิศส่วนกุศล ถวายพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระองค์ทรงเป็นพระบิดาแห่งอักษรไทย อักษรไทยนะ เออทรงครองราชย์อยู่สิบเก้าปี เป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่สอง สถานที่ที่เราสร้าง วัดแห่งนี้ เป็นวัดที่ ฉะนั้น เราทั้งหลายก็จะได้ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งไปเที่ยวอุทยานศรีสัชนาลัย ไปเที่ยวอุทยาน ประวัติศาสตร์สุโขทัยที่สุโขทัยเนี่ยพิเศษที่สุดก็คือมีอุทยานประวัติศาสตร์อยู่สองแห่ง ซึ่งแห่งอื่นไม่มีนะ ศิลาจารึกต่างๆที่เราได้อ่านเราได้เห็นเนี่ยก็ ทำให้เราได้ศึกษาอักษรไทย ระบบการปกครองสมัยก่อนไม่ใช่ประชาธิปไตยแต่เป็นระบบระบบการปกครองพ่อปกครองลูก พ่อปกครองลูกเป็นระบอบโบราณ นั่นแหละคืออาณาจักรแรกที่ทำให้เรามีประเทศไทยขึ้นมา ปลดแอกจากอำนาจขอม อำนาจขอมที่มีมายาวนาน ในแผ่นดิน สุวรรณภูมิเนี่ยยิ่งใหญ่มาก แต่ว่า พ่อขุนศรีอินทราทิตย์พ่อขุนผาเมือง ได้ต่อสู้กับขอมจนกระทั่งชนะ ขึ้นมา และตั้งราชอาณาจักรสุโขทัย ความจริงสุโขทัยก็มีมาก่อนแล้ว แต่ว่า ยังเป็นของขอมอยู่ บัดนี้พวกเราทั้งหลายรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระมหากษัตริย์ ในราชอาณาจักรสุโขทัยเก้าพระองค์ ทำให้เราทั้งหลายได้มีแผ่นดินอยู่อาศัยมาถึงทุกวันนี้ก็เพราะว่าท่านเสียสละ ท่านเป็นบรรพบุรุษของเราก็น้อมรำลึกถึงพระองค์ท่าน ด้วยการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ให้เกิดความอุดมร่มเย็นเป็นสุขแก่ผืนแผ่นดินอย่าได้มีอุบัติเหตุเพศภัย ให้สถาบันพระมหากษัตริย์ เจริญรุ่งเรืองมั่นคงสถิตมั่นอยู่ในแผ่นดินไทยตลอดไป ยะถาวา